ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูขวัญจะ มาเริ่มสอนเรื่องแม่เหล็กนะคะ เอาเรื่องง่ายๆก่อน เอาเรื่องขั้วแม่เหล็ก แรงระหว่างขั้วแม่เหล็กกัน อ่ะ มาดู สไลด์ค่ะ นะคะ เอาง่ายๆ แม่เหล็ก magnet ในเอาเรื่องประวัติการค้นพบแม่เหล็กกันเนาะ ในสมัยก่อนเมืองกรีกเมื่อ 2,000 ปีก่อน เมืองกรีกโบราณ เมืองนั้นชื่อเมืองแมกนีเซีย มันก็จะมีแบบมีเรื่องเล่าว่ามีชายเลี้ยงแกะเขาถืออาวุธของเขาอะไปเลี้ยงแกะทุกวันทุกวัน แล้วปรากฏว่าอาวุธของเขาก็ชอบไปติดโขดหินอันนั้นอะ เขาก็เลยมีความสงสัยว่าทำไมอาวุธที่เป็นเหล็กของเขาถึงติดกับโขดหินนั้นได้ เขาก็เลยไปขุดแล้วก็ตรวจสอบดูพบว่าไอ้อาวุธของเขาที่เป็นเหล็กอะมันดูดติดกับแร่ชนิดหนึ่งแร่นั้นนะชื่อว่าแร่แมกนีไทต์ค่ะ แร่นั้นชื่อว่าแร่แมกนีไทต์มันจึงเป็นที่มาของการเรียกชื่อแม่เหล็กว่า magnet ไงคะ magnet แล้วตามความหมายเขาก็เลยให้ความหมายว่า magnet ก็คือ วัตถุที่สามารถดึงดูดสารแม่เหล็กได้ สารแม่เหล็กได้ก็คือโลหะ เช่นอะไรบ้าง เช่นเหล็ก ทอง เหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ อย่างเงี้ยนะคะ ที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ คราวนี้พอรู้ว่าแม่เหล็กมันเกิดจากแร่แมกนีไทต์ยังไง คราวนี้ เราก็เริ่มอยากรู้ขั้วแม่เหล็กละ magnetic pole อยากตรวจสอบว่าแม่เหล็กอ่ะมันมีขั้วไหม แล้วมันมีกี่ขั้ว เราดูขั้วได้ยังไง การทดสอบขั้วแม่เหล็ก มีวิธีการทดสอบก็คือเอาแท่งแม่เหล็กมามัดห้อย ไอ้แท่งแม่เหล็กมามัดห้อย แท่งแม่เหล็กนั้นก็จะวางตัวในแนวเหนือใต้ มัดห้อย เมื่อเวลาผ่านไป คือการมัดห้อยต้องไม่มีแรงอะไรมากระทำแรงภายนอกมากระทำนะคะ มัดห้อยตามแนวดิ่งอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าแม่เหล็กมันก็จะวางตัวในแนวเหนือใต้ ไอ้ขั้วที่มันหันไปทางทิศเหนือของโลกอ่ะ เขาก็นิยามขั้วแม่เหล็กด้านที่หันไปทางทิศเหนือของโลกว่าขั้วเหนือ North Pole ว่าตรงนี้เป็นขั้วเหนือ แล้วด้านที่หันไปทางทิศใต้อะเขาก็เรียกมันว่าขั้วใต้ มันจึงเป็นที่มาว่าแม่เหล็กอ่ะถูกเรียกว่ามีสองขั้วก็คือขั้วเหนือ North Pole N แล้วก็ขั้วใต้คือ South Pole S เป็นสัญลักษณ์ว่า N กับ S ก็คือขั้วเหนือกับขั้วใต้ ดูจากว่ามันหันไปทิศเหนือก็เรียกว่าขั้วเหนือ แล้วก็หันไปทางทิศใต้ก็เรียกว่าขั้วใต้ สาเหตุที่มันหันเนื่องจากสนามแม่เหล็กโลก เดี๋ยวเราจะคุยกันในอีก part หนึ่งเนาะ อ่ะจากนั้นดูแรงระหว่างขั้วแม่เหล็ก พอเรารู้ขั้วแม่เหล็กเสร็จละ ก็ลองเอาแม่เหล็กที่มีขั้วมาวางไว้ใกล้กัน เดี๋ยวตอนในห้องเรียนเราก็เอาแม่เหล็กมาลองวางใกล้กันดูแรงดึงดูดระหว่างขั้ว ถ้าเอาแม่เหล็กมาวางใกล้กันแล้วตรวจสอบดูว่าเนี่ย มันเกิดแรงดูดหรือแรงผลัก ทดสอบได้จากมือก็ได้เนาะถ้าเอามาวางไว้ใกล้กันเนี่ยอ่ะ อย่างรูปแรกตรงนี้เป็นขั้วเหนือขั้วใต้ ใต้เหนือส่วนใหญ่ การวาดรูปแสดงแม่เหล็กถ้ามันเป็นสีเสียเขามักจะใช้ N เป็นสีแดงแล้วก็ใช้ S เป็นสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนาะอ่ะอันนี้ S กับ S อยู่ใกล้กัน S อันนี้เป็นขั้ว N โอ้ยไม่ใช่ดี อันนี้เป็นขั้ว S N N S อ่ะ part แรกเราจะเห็นเซตนี้ว่า ใต้กับใต้อยู่ใกล้กันเหนือกับเหนืออยู่ใกล้กัน มันเป็นเซตที่ขั้วเหมือน มาอยู่ใกล้กัน คราวนี้อันนี้เป็น N S N S อันนี้ขั้วต่าง ขั้วต่าง อยู่ใกล้กัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าขั้วเหมือนมันมาอยู่ใกล้กันแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแรงผลัก มันจะเกิดแรงผลักทดสอบถ้าเรามีแม่เหล็กสองแท่งมันจะออกแรงผลักเดี๋ยวครู จากนั้นถ้าขั้วต่างมันจะเกิด แรง ดึงดูดกัน พอเรารู้แรงระหว่างขั้วแม่เหล็กละแรงระหว่างขั้วแม่เหล็กสรุปแรงระหว่างขั้วแม่เหล็กมี2แบบก็คือแรงผลักกับแรงดูดแรงผลักเกิดขึ้นระหว่างขั้วเหมือนจะเกิดแรงผลักแล้วก็ขั้วต่างก็จะเกิดแรงดูดกันนั่นเองคราวนี้พอรู้แรงระหว่างขั้วแม่เหล็กจึงเป็นที่มาของการคิดค้นนี่ไงคะ แต่เข็มทิศค่ะเข็มทิศนี่รูปร่างหน้าตาของเข็มทิศสมัยก่อนเนาะเข็มทิศสมัยก่อนประดิษฐ์ จากประเทศจีน เขาเอาช้อนโลหะวางไว้ในแผ่นโลหะกลพื้นเกลี้ยง ตรงนี้พอพื้นมันเกลี้ยง มันก็ลื่นไง ไอ้ช้อนโลหะมันก็สามารถหมุนได้ ตามสนามแม่เหล็กโลกมันช้อนโลหะเนี่ยก็จะวางตัวในแนวเหนือใต้ช้อนที่คันปลายช้อนหันไปทางทิศเหนือเราก็รู้ว่าตรงนี้เป็นทิศเหนือแล้วตรงนี้เป็นทิศใต้นี่คือ ความฉลาดของมนุษย์สมัยก่อนที่ประดิษฐ์เข็มทิศเข็มทิศสมัยนี้ล่ะคะเป็นแบบนี้ค่ะเราจะเห็นแต้มแดงๆเข็มทิศลูกเสือเนาะตอนที่เราเดินทางไกลจะเห็นแต้มแดงๆตรงนี้ถูกเรียกว่าหัวเข็ม ตรงนี้แต้มแดงๆตรงนี้เรียกว่าหัวเข็ม เข็มทิศ หัวเข็มทิศมันจะชี้ไปทิศไหนตลอด ทิศเหนือเพราะหัวเข็มทิศเป็นขั้วเหนือ แล้วก็ตรงปลายเข็มตรงนี้เป็นขั้วอะไรคะขั้วใต้ หัวเข็มเป็นขั้วเหนือ ชี้ไปทิศเหนือของโลกตลอดเวลา ทำไมมันถึงชี้แบบนั้น เพราะโลกเรามีสนามแม่เหล็กโลกนั่นเอง โลกเรามีสนามแม่เหล็กโลก โลก ทำตัวเสมือนกับแท่งแม่เหล็กแท่งใหญ่ สนามแม่เหล็กโลก จะ ตรงทิศเหนือจะมีสนามแม่เหล็กโลกขั้วใต้ และตรงทิศใต้จะมีสนามแม่เหล็กโลกขั้วเหนือ นี่ไงคะ ขั้วสนามแม่เหล็กโลกขั้วใต้ดึงดูดหัวเข็มทิศขั้วเหนือเกิด แรงดูดกันนั่นเอง จึงทำให้เป็นเหตุผลให้ทำไมเข็มทิศชี้ไปทิศเหนือตลอดเวลา มันมีเหตุผลของมันละ คราวนี้ เรามาลองดูว่า ถ้าครูเอาเข็มทิศมาวางไว้รอบๆแม่เหล็กจะเกิดอะไรขึ้น เอาเข็มทิศมาวางตรงนี้ เอาเข็มทิศมาวางตรงนี้ เข็มทิศมาวางตรงนี้ ตรงนี้อ่ะ เราต้องดูก่อนว่าเข็มทิศหัวเข็มเป็นขั้วอะไรนะ หัวเข็มเป็นขั้วอะไรนะคะ ขั้วเหนือ ถ้าเข็มทิศอันเนี้ย ตรงนี้เป็นเหนือ ตรงนี้เป็นใต้ หัวเข็มเป็นขั้วเหนือ หัวเข็มย่อมถูก แท่งแม่เหล็กขั้วเหนือผลักออก แล้วย่อมถูก แท่งแม่เหล็กขั้วใต้ดึงดูด หัวเข็มมันก็จะมีทิศแบบนี้ พุ่งออกเหนือ พุ่งเข้าใต้ เอาไม้ใส่เข็มทิศตรงนี้ด้วย เกิดอะไรขึ้น มันก็อยากพุ่งออกอะไรนะ มันเกิดแรงผลักระหว่างขั้วเหนือ เพราะฉะนั้นมัน ผลักเหนือค่ะ มันพยายามเข้าหาอะไรคะ หาใต้ค่ะ เพราะเกิดแรงดึงดูด มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มีการทดลองที่เขาเอาเข็มทิศมาวางไว้เต็มเลย รอบๆสนามแม่เหล็กรูปนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่านี่ไง เข็มทิศวางไว้รอบๆสนามแม่เหล็ก สมมุติว่าแท่งเนี้ยเราไม่รู้ ว่ามันเป็นตรงไหนเป็นขั้วเหนือขั้วใต้ นักเรียนจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนเป็นเหนือตรงไหนเป็นใต้สังเกตค่ะ สังเกตดูที่หัวเข็มนะคะ หัวเข็มมันกำลังพุ่งเข้าตรงนี้ค่ะ แล้วหัวเข็มเป็นขั้วอะไรนะคะ ขั้วเหนือเนาะ หัวเข็มเป็นขั้วเหนือ หัวเข็มเป็นขั้วเหนือ มันพุ่งเข้า แสดงว่ามันพุ่งเข้าขั้วอะไร ขั้วใต้ นั่นเอง เพราะมันมีแรงดึงดูดระหว่างขั้วที่ต่างกัน แล้วตรงนี้เป็นขั้วอะไรคะ ขั้วเหนือ เพราะเกิดแรงผลัก มันกำลังผลักหัวเข็มออก เพราะหัวเข็มเป็นขั้วอะไร ขั้วเหนือ นี่ไงคะ พอเราโฟกัส เราจะเห็นแบบนี้ ถ้าตรงนี้เป็นขั้วใต้ตรงนี้เป็นขั้วเหนือ หัวเข็มตัวมันเองเป็นขั้วเหนือมันก็เลยถูกผลักออก ผลักออก ผลักออก แล้วก็ถูกดูดด้วยขั้วอะไรเองขั้วใต้แนวการวางตัวของเข็มทิศก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พุ่งออกจากเหนือแล้วก็พุ่งเข้าหาขั้วใต้นั่นเอง โอเคนะคะ คราวนี้
จากที่เรารู้เรื่อง อะไรนะ เรารู้เรื่องแรงระหว่างขั้วแม่เหล็กละ คราวนี้ ถ้าสมมุติสถานการณ์ว่าครูมีแท่งเหล็กอยู่หนึ่งแท่ง แล้วครูอยากรู้ว่าแท่งเหล็กเนี้ยมันเป็นแม่เหล็กหรือเปล่า ครูจะมีวิธีทดสอบยังไง เด็กๆคิดดิ แล้วสมมุติว่าถ้าครูรู้ละว่าอันเนี้ยมันเป็นแม่เหล็ก แล้วครูจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนเป็นขั้วเหนือ ตรงไหนเป็นขั้วใต้ เราจะมีวิธีทดสอบยังไง เดี๋ยวคำถามนี้ให้เด็กๆ ไปตอบกระดานนี้ให้ครูในกระดาน Google Classroom นะคะ มาดูเคสนี้บ้าง ถ้าครูมีแม่เหล็กอยู่หนึ่งแท่ง แล้วครูหักแม่เหล็กดังเปาะออกมา แล้วมันกระจายเป็น2อันแบบเนี้ย ครูถามว่า แม่เหล็กที่ถูกหักเป็น2แท่งเนี่ย มันจะมีขั้วยังไง มันจะมีขั้วยังไง เทคนิคการดูว่ามันจะมีขั้วยังไง ดูขั้วเดิมของมันก่อนค่ะ ตรงนี้ขั้วเดิมของมัน ตรงนี้มันรักษาสภาพขั้วเหนือ มันนี้เป็นรักษาสภาพขั้วใต้ จากนั้นส่วนที่หักอ่ะ มันก็จะจัดเรียงตัวใหม่ มันก็จะเป็นใต้แล้วก็เหนือ มันก็จะถูกจัดเรียงแบบนี้เนาะ โอเคนะ คราวนี้เปลี่ยนบ้าง ครูจะหัก ดังเปาะสี่เปาะตุ๊บเปาะเปาะอ่ะหัก แล้วถามว่าขั้วที่เกิดขึ้นเป็นยังไง ความรู้เดิมค่ะ คือ มันรักษาสภาพขั้วเดิมมันก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นขั้วเหนือ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้วใต้ จากนั้นมันก็จะเรียงตัวของมันใต้เหนือใต้ เหนือใต้แล้วก็เหนือ มันที่เหลือมันก็จะจัดเรียงตัว คือขั้วเดิมก่อน จากนั้นที่เหลือก็เรียง ใหม่ เป็นขั้วแม่เหล็กใหม่ขึ้นมานะคะ อ่ะโอเคนะ ในกรณีที่แม่เหล็กมันหัก คราวนี้มาดูในกรณีที่ เรามาพูดถึงเรื่องสนามแม่เหล็กบ้าง magnetic field แปลว่าสนาม แม่เหล็ก เรารู้ว่ามันมีแรงระหว่างขั้วแม่เหล็กละ เราอยากรู้ว่าแรงระหว่างขั้วแม่เหล็กอ่ะมันจะส่งไปถึงไหน นิยามอาณาบริเวณที่แรงแม่เหล็กส่งไปถึงเขาเรียกว่าสนามแม่เหล็ก วิธีการทดลองว่า สนามแม่เหล็กอ่ะมันจะส่งแรงไปถึงไหนอ่ะก็คือดูตรงเอาแท่งแม่เหล็กมาค่ะ จากนั้นก็เอาผงตะไบเหล็กมาโรย แล้วก็สังเกตดูตรงกระดาษ ดูการวางตัวของผงตะไบเหล็กในกระดาษ เราจะเห็นดังภาพนี้นะคะ นี่นะ เราจะเห็นว่าโอ้ผงตะไบเหล็กมันไปกองกระจุกตัวอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แสดงว่าตรงนี้เป็นขั้วอะไรคะ แม่เหล็ก ตรงนี้เป็นขั้วแม่เหล็กเนาะ มันก็เลยมีผงตะไบเหล็กกองรวมตัวกัน พอเรามาดูมันจะเป็นแบบนี้ คือตรงขั้วแม่เหล็ก ไอ้ผงตะไบเหล็กกองรวมกันตรงนี้ เราเรียกเส้น แล้วเราจะเห็นผงตะไบเหล็กเรียง เสมือนมันเป็นเส้นๆนะคะ รอบๆตรงนี้เนาะ เขาก็เลยเรียกเส้นสมมุติที่จะแทนอาณาบริเวณของสนามแม่เหล็กว่าเส้นแรงแม่เหล็ก เรียกเส้นสมมุตินี้ว่าเส้นแรงแม่เหล็ก แล้วข้อสังเกตจากรูปนี้เราจะเห็นว่าเส้นแรงแม่เหล็กหนาแน่นที่ไหนคะ เส้นแรงแม่เหล็ก หนาแน่นที่ใกล้อะไร ใกล้ขั้วแม่เหล็กเนาะ มันจะหนาแน่นที่ใกล้ขั้วแม่เหล็ก เพราะรู้ได้ไง ข้อดูจากผงตะไบเหล็กมันกระจุกตัวแล้วมันกองอยู่ที่ขั้วนั่นเอง คราวนี้ลองสังเกตเส้นแม่เหล็กในรูปนี้บ้าง เห็นอะไรไหม ดูตรงนี้เป็นเหนือกับเหนือ อุ้ย ตรงนี้ไม่มีผงตะไบเหล็กอยู่เลย ไม่มีผงตะไบเหล็กอยู่เลย ก็ไม่มีเส้นสนามแม่เหล็กอยู่เลย ตรงเนี้ยไม่มีสนามแม่เหล็กนั่นเอง มันก็เลยไม่มีผงตะไบเหล็กอยู่ เราเรียกจุดที่มันไม่มีสนามแม่เหล็กตรงเนี้ยว่าจุดสะเทิน จุดสะเทินคืออะไร จุดสะเทินก็คือจุดที่ไม่มีสนามแม่เหล็ก แล้วสังเกตจุดเนี้ยมันจะอยู่ใกล้ขั้วที่เหมือนกัน จะอยู่ใกล้ขั้วที่เหมือนกันนะคะ คราวนี้ดูเส้นสนามแม่เหล็ก ถ้าเอาผงตะไบเหล็กมา คราวนี้มาวาดรูปเป็นเส้นบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเส้นสนามแม่เหล็กที่เป็น เส้นที่แสดงตัวแทนของสนามแม่เหล็กมันมีทิศดูหัวลูกศรค่ะ มันมีทิศพุ่งออกจากขั้วอะไรคะ ขั้วเหนือเนาะแล้วมันก็มีทิศพุ่งเข้าหาขั้วใต้ สมบัติของเส้นแรงแม่เหล็กข้อที่1คือ พุ่งออกเหนือ พุ่งเข้าอะไรนั่นเองพุ่งเข้าใต้พุ่งออกเหนือพุ่งเข้าขั้วใต้แล้วสมบัติข้อที่2ก็คือเส้นแรง แม่เหล็ก เวลาวาดเนี่ยเส้นแรงแม่เหล็กจะ ไม่ ตัดกันนะคะไม่ตัดกันนะคะเด็กๆแล้วก็จุดที่ไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กจำชื่อได้ไหมเมื่อกี้เรียกว่าจุดอะไรนะ จุดสะเทินจุดที่อยู่ใกล้ขั้วที่เหมือนกันแล้วมันไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กอยู่เลยเรียกจุดนั้นว่าจุดสะเทินนั่นเอง โอเคคราวนี้ดูระนาบของสนามแม่เหล็กเมื่อกี้พอเราโรยผงตะไบเหล็กเราจะเห็นพอเราโรยผงตะไบเหล็กเราจะเห็นแป้นแป้นมันคือระนาบเดียวอะแต่พูดถึงถ้าเป็นแม่เหล็กทั้งแท่ง สนามแม่เหล็กทั้งแท่งเนี่ยมันจะอยู่รอบๆมันไม่ได้อยู่ระนาบเดียวนะคะลูกมันจะอยู่รอบๆมันจะอยู่รอบๆสนามแม่เหล็กถ้ามองไป3มิติเราก็จะเห็นระนาบของสนามแม่เหล็กเป็นแบบนี้ เราก็จะเห็นระนาบมันว่านี่ไงมันพุ่ง ออกจากเหนือนะนี่ไง มันพุ่งออกจากเหนือนะแล้วมันก็พุ่งเข้าหาขั้วใต้ในรอบๆแท่งมองให้เป็น3มิตินะคะไม่ใช่2มิติเนาะ โอเคมีละ จากนั้นมาดูเมื่อกี้พูดถึงสนามแม่เหล็กของแท่งแม่เหล็กละครูมาพูดถึงสนามแม่เหล็กโลกบ้างสนามแม่เหล็กโลกเป็นยังไงเมื่อกี้บอกว่าขั้วโลกเรามีสนามแม่เหล็กขั้วทิศเหนือมีสนามแม่เหล็กขั้วใต้ทิศใต้มีสนามแม่เหล็กขั้วเหนือเพราะฉะนั้นโลกก็จะมีสนามแม่เหล็กอ้อม จากนี่โลกจะมีสนามแม่เหล็กมีเส้นสนามแม่เหล็กแบบนี้ ล้อมรอบโลกไว้ประโยชน์ของเส้นสนามแม่เหล็กในหัวข้อที่เป็นเรื่องประจุไฟฟ้า แรงแม่เหล็กที่กระทำต่อประจุไฟฟ้าครูจะอธิบายว่าทำไมสนามแม่เหล็กโลกมันถึงป้องกัน solar wind ได้ลมสุริยะได้นะคะ โอเคเนาะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนที่เป็นเรื่องแรงแม่เหล็กแรงระหว่างขั้วแม่เหล็กนะคะแล้วเจอกันในรอบหน้าครูจะเริ่มเป็นเรื่อง ฟลักซ์แม่เหล็กที่เป็นเรื่องคำนวณละค่ะค่ะสำหรับวันนี้เอาแค่นี้กันค่ะสวัสดีค่ะ